เจาะลึกยาน Space Cruiser ยานสุดล้ำที่ริกเลือกใช้ และถ้าใครสงสัยว่าทำไมริกมีปืนข้ามมิติแล้ว แต่ยังต้องใช้ยานอยู่อีก คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักเจ้ายาน Space Cruiser กันคร่าวๆก่อนดีกว่า คือเจ้ายาน Space Cruiser Space Cruiser Space Cruiser แล้วแต่ว่าใครจะอ่านแบบไหนกันเนี่ย มันเป็นยานพาหนะหลักของตัวริกซานเชสเขา ตรงนี้ขอยึดที่ตัวริก C137 ที่เป็นคนหลักเพียงแค่คนเดียวนะครับ เพราะคนอื่นๆไม่ได้ระบุชัดเจนว่าทุกคนมียานลำนี้เหมือนกันไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกันหมดนั่นแหละ โดยที่ยานที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดลำนี้เนี่ย มันจะเป็นยานที่ริกเขาบอกเองตั้งแต่ตอน pilot เลยว่าเขาสร้างขึ้นมาจากเศษวัสดุในโรงรถ ซึ่งก็บ่งบอกความเทพของตาแกตั้งแต่ตอนเปิดของเรื่องเลย
แกคิดยังไงกับ ยานี้มอร์ตี้ตาใช้ของในโรงรถสร้างขึ้นมา
คือมันก็ดีนะ
โดยข้อสังเกตแรกที่เราอยากให้ทุกคนรู้ก็คือไอ้ที่ริกเขาบอกว่าเขาเพิ่งสร้างมันขึ้นมาจากโรงรถเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นจุดผิดพลาดเป็น plot hole ของเรื่องหรือเปล่า เพราะริกเขาเคยสร้างยานมาก่อนแล้วนี่นะตรงเนี้ยก็นับว่าพลาดได้ในช่วงแรกๆแหละ แต่หลังจากมีฉาก flashback ชีวิตของริกออกมาแล้ว ก็จะมาช่วยแก้ตรงจุดนี้ได้แบบพอดิบพอดี เพราะถ้าเรามองในภาพรวมและนับกันตามไทม์ไลน์แล้ว ยานเวอร์ชันที่เราเห็นบ่อยที่สุดลำนี้ คือยานลำที่2โดยก่อนหน้าช่วงที่ริกยังเป็นวัยหนุ่มเขามียานของเขาอยู่แล้วในฐานะชายผู้ฉลาดที่สุดในโลกจนกระทั่งในฉากย้อนความทรงจำเราจะเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายและมีเหตุให้เขาต้องมาลงเอยที่มิติไพรม์กับฉากที่ขับยานพุ่งเข้ามาเจอเบธในโรงรถที่ถูก rick prime ทิ้งไปกว่า 20 ปีนี่แหละ ตรงเนี้ยก็พอเดาได้ว่าไอยานลำแรกเนี่ยน่าจะพังไปเรียบร้อยแล้ว และที่ริกเขาบอกว่าเขาเพิ่งสร้างยานขึ้นมาจากของในโรงรถเนี่ยก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะยานลำเก่าพังยับไปแล้ว ก็เลยเอาเศษซากยานกับวัสดุในโรงรถของ rick prime มาสร้างเป็นยาน Space Cruiser ที่ล้ำกว่าเดิมนั่นเอง ตรงเนี้ยถือว่าเคลียร์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยยาน Space Cruiser ก็จะมีบทบาทสำคัญขึ้นเรื่อยๆ เพราะโผล่มาแทบจะทุกตอน ไม่รู้ตาแกจะบ้าขับอะไรมานักหนา แต่ที่รู้ๆนะ ยานลำนี้เป็นเหมือนแขนขาของริกไปเรียบร้อยแล้ว และก็เป็น signature ของตัวละครตัวนี้ไปโดยปริยาย จุดเด่นและความสามารถของ Space Cruiser ยานลำนี้ถึงจะหน้าตาดูเป็นเหมือนทรงยานเอเลี่ยนทั่วๆไป feel แบบพวกจานบินอะไรแบบนั้น แต่ความจริงยานที่ดูลำไม่ใหญ่มาก พอดีพอดีตัวแบบเนี้ยแต่ฟังก์ชันและจุดเด่นของมันคือโคตรล้ำมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลย ยานลำนี้มีพลังงานขับเคลื่อนที่ไม่มีวันตาย ใช้ได้ไม่มีวันหมด เพราะมีแบตเตอรี่ที่ดึงพลังจาก Microverse มาใช้ หรือในภาษาไทยก็คือพวกจักรวาลจิ๋วนั่นแหละ เดี๋ยวเรื่องนี้จะมีบอกไว้ในตอน The Ricks Must Be Crazy ที่ถือว่าเป็นตอนหลักๆของยานลำนี้ได้เลย เรื่องของเรื่องคือยานน่ะมันไม่ทำงาน เพราะมีปัญหากับแบตเตอรี่ ริกก็เลยต้องพามอร์ตี้เข้าไปในแบตนั้น และเราคนดูก็จะพบว่าริกเขาได้สร้างจักรวาลจิ๋วขึ้นมา โดยให้เหล่าเอเลี่ยนตัวจิ๋วเนี่ยคอยปั่นไฟและหลอกพวกเขาว่าจะมอบวิทยาการใหม่ๆมาให้จนตัวเองได้กลายเป็นพระเจ้า แต่ที่ไหนได้คือโกหกทั้งเพนั่นแหละ ริกแค่หลอกให้พวกเขาปั่นไฟไว้ใช้งานเองส่วนหนึ่ง แต่ที่เหลือส่วนใหญ่ก็คือส่งขึ้นไปเพื่อให้แบตเตอรี่ของยานทำงานไปตลอดกาลนั่นแหละ คือเรื่องเนี่ยมันก็เกิดเรื่องราวมากมายจนสุดท้ายเขาก็แก้ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ได้ทำให้ในทางเทคนิคแล้วในตอนนี้ถ้าเอเลี่ยนเหล่านั้นยังเชื่อว่าริกคือพระเจ้าอยู่ พวกเขาก็จะปั่นไฟให้กับแบตของยานไปเรื่อยๆ ยาวๆ จนยานมีไฟฟ้าใช้ไปตลอดกาลไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนั่นเองตรงเนี้ยก็ถือว่าโกงมากๆนะและก็เหลี่ยมมากๆเช่นกัน ขณะที่จุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเครื่องยนต์ของยานลำนี้จะใช้วิทยาการที่อาศัยสสารมืดมาเป็นเชื้อเพลิงครับ ซึ่งสสารมืดเนี่ยมันจะเป็นสสารลึกลับที่โลกของเราในปัจจุบันยังไม่มีใครค้นพบ คือสสารมืดหรือว่า Dark Matter ในชีวิตจริง เขาตั้งทฤษฎีกันว่ามันจะสามารถพามนุษย์เดินทางไกลในจักรวาลได้เลย แต่ปัญหาคือมันไม่ได้เจอกันง่าย ๆ แล้วก็ในประวัติศาสตร์ของชาติมนุษย์ก็ยังไม่มีใครที่ค้นพบมันเลยนั่นแหละ ส่วนถ้าใครอยากฟังวิธีการทำงานของสสารมืดกับยาน Space Cruiser ของริกนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ถ้ามีคนบวกเยอะๆ เดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ฟังกันครับอ่ะในชีวิตจริงอ่ะจะยังไงไม่รู้แหละ แต่ที่เรารู้ในเรื่องนะตอนนี้ริกเขาค้นพบสสารมืดมันเรียบร้อยแล้ว แล้วสสารมืดทำงานยังไง ตรงเนี้ยก็มีบอกไว้เหมือนกันในซีซั่นแรกเลย โดยพวกนักต้มตุ๋นแห่งจักรวาล มันจะมาล้อหลอกริก เพื่อจะขโมยสูตรการสร้างสสารมืดไปใส่ในตัวยานของมันบ้าง ยานจะได้เร็วที่สุดในกาแล็กซี่ แต่สุดท้ายก็ตูมเป็นโกโก้ครันช์ไปเรียบร้อยทำให้ที่สุดแล้วเราก็เลยรู้ว่ายานที่ดูก๊อกก๊อกแก๊กของริกลำนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยานกากๆทั่วไปนะครับ แต่เป็นยานที่มีความเร็วเหลือจะเชื่อมากๆ จากการใช้สสารมืดเข้มข้นเป็นเชื้อเพลิงนั่นแหละ และถ้าถามว่าเร็วขนาดไหน คือมีคนเขาคำนวณคร่าวๆ จากที่เห็นริกขับยานไปเรื่อยๆ เดินทางข้ามกาแล็กซี่ในเวลาแค่แป๊บเดียว แปลว่ามันจะต้องเร็วขนาดที่สามารถเร่งความเร็วของ Space Time หรือควบคุมกาลอวกาศได้อย่างอิสระ เผลอๆ ยานลำนี้มันจะไวกว่ายานที่เข้า hyperspace ซะอีก สังเกตจากตัวของริกและคนที่นั่งมาด้วย ไม่ได้มีความแก่ลงหรือร่างกายฉีกขาดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะงั้นความเร็วของยาน Space Cruiser จะต้องเร็วมากกว่าแสงหลายพันล้านเท่าแน่ๆ ถึงขนาดเดินทางไกลหลายพันปีแสงในเวลารวดเร็วขนาดนี้นะครับ และนอกจากเรื่องความเร็วและแบตเตอรี่ก็จะมีเรื่องระบบ AI อัจฉริยะที่โคตรจะเทพและโคตรอันตรายอีกด้วย โดยเราเนี่ยเคยได้เห็นคำสั่งปกป้องซัมเมอร์ในตำนานมาแล้ว จากตอนที่ตาหลานเข้าไปในแบตเตอรี่ ที่ยานลำนี้ที่มี AI เป็นผู้หญิง ก็จะจัดการพวกคนที่มาวุ่นวายกับซัมเมอร์สเละเทะจนเกือบกลายเป็นสงครามย่อมๆได้เลย
ยานปกป้องซัมเมอร์ด้วย
ปกป้องซัมเมอร์
แถมยานลำนี้นะครับยังฉลาดถึงขนาดมีความรักกับเขาเป็นด้วยนะให้อารมณ์แบบพวกหุ่น Transformers ได้เลยเพราะเจ๊แกก็ถือว่ามีเสน่ห์ในหมู่ robot ไม่เบาเหมือนกัน
ว้าว เธอสวยจังเลย
เหรอ ขอบใจนะ
ส่วนระบบต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆขออนุญาตอธิบายให้จบแบบไวๆทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาฟังกันเนอะซึ่งฟังก์ชันเหล่านั้นก็จะมีประมาณนี้ครับรังสีทำลายล้างรังสีเร่งอายุปืนเลเซอร์ minigun ปืนลำแสงปืนจริงไม้ถูพื้นในตัวชิปควบคุมจิตใจเครื่องพ่นเปลวเพลิงปืนใหญ่ใต้ท้องยานแก๊สยาสลบระบบรบกวนคลื่นวิทยุโหมดล่องหนโหมด autopilot โหมดจอดรถเครื่องตัดเลเซอร์ตัวยิงขีปนาวุธระเบิดโคลนนิ่ง AI ซ่อมแซมตัวเองสว่านเลเซอร์แขนหุ่นยนต์ระบบเพิ่มความทนทานระบบป้องกันเครือข่ายรบกวนระบบวิเคราะห์สภาพแวดล้อมมี AI ควบคุมยานระบบรวมข้อมูลระบบ SOS ลำโพงจอรับส่งข้อความระเบิดนิวตริโนมีไว้บอร์ดในตัวปืนกลเลเซอร์เซลล์พลังมินิมโหฬารและใบปัดน้ำฝน 2 อันฟังก์ชันคร่าวๆของยานก็จะประมาณนี้เนาะบอกแล้วว่านิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองส่วนเรื่องน่ารู้ที่อยากให้ทุกคนได้รู้เหมือนกันก็คือแรงบันดาลใจของยานลำนี้เนี่ยจะได้มาจากเรื่อง Calvin and Hobbes ของพ่อหนุ่มนักผจญภัยนามว่า Spaceman Spiff นั่นเองถือว่าเป๊ะอยู่นะครับเนี่ยแค่เปลี่ยนสีเฉยๆแถมถ้าใครสังเกตดีๆจะรู้ว่าเสียง AI ของยานนอกจากจะเป็นเสียงเดียวกับไดแอนที่ริกเป็นคนตั้งให้คิดถึงเมียตลอดเวลาแล้วเสียงนี้นะครับยังเป็นคนพากย์เดียวกับเจสสิก้าอีกด้วยซึ่งเจ้าของเสียงก็คือคาร์ลีวอลเกรนเจ้าของเสียงตัวละครชื่อดังมากมายเหล่านี้นั่นเองทำไมริกถึงยังต้องใช้ยาน Space Cruiser ทั้งที่มีปืนข้ามมิติเอาล่ะหลังจากรู้จักยาน Space Cruiser กันไปเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่าทำไมริกถึงยังต้องใช้ยาน Space Cruiser อยู่ทั้งที่ตัวเองก็ฉลาดมากๆและมีปืนข้ามมิติไว้ใช้เดินทางอยู่แล้วคำถามนี้นั้นเป็นคำถามที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เพราะก็ไม่ได้มีคำตอบแบบตายตัวนะครับคือพอเราลองคิดๆตามคำถามนี้ดูเนี่ย มันก็จริงว่ะมีปืนข้ามมิติอยู่แล้วแล้วจะขับยานอีกทำไมแถมจริงๆเหมือนจะขับยานบ่อยกว่าใช้ปืนอีกมั้งเนี่ยแต่พอมาลองคิดในมุมของริกเขาดูนะครับเราจะเข้าใจในมุมของชายผู้สร้างสรรค์มากขึ้นคือตัวแกบอกอยู่ตลอดว่าแกเป็นนักวิทยาศาสตร์แกชอบคิดค้นชอบสร้างชอบเปลี่ยนแปลงถ้าแกไม่ชอบอะไรบนโลกนี้แกก็จะใช้ความสร้างสรรค์นี่แหละเปลี่ยนโลกเอง
ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะฉันทำแค่ประดิษฐ์เปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์และทำลายทั้งชีวิตและถ้าฉันไม่ชอบอะไรก็แค่เปลี่ยนมัน
คือเอาง่ายๆคนฉลาดที่สุดในโลกขนาดนี้ทำไมถึงจะไม่อยากมียานอวกาศของตัวเองล่ะจริงไหมก็เลยมียานไว้เพื่อประกาศศักดาให้ตัวเองเพราะถ้าเราสังเกตตัวยานของริกนะมันก็เป็นเหมือนตัวแทนความสร้างสรรค์ของเขาเลยเดี๋ยวก็มีไอ้นู่นเดี๋ยวมีไอ้นี่มาใหม่เรื่อยๆอัปเกรดตลอดเวลาเปรียบเหมือนมันเป็นสมองของเขาที่เคลื่อนที่ได้เวลาเจออะไรที่ทำให้เสียท่าเวลาเจออะไรที่ทำให้ตัวเองเคยลำบากไม่กี่อึดใจเขาก็จะสร้างฟังก์ชันต่างๆขึ้นมาทดแทนและกลบจุดด้อยตรงนั้นเสมอๆโดยเฉพาะเรื่องเสียง AI ของไดแอนชัดเจนมากๆว่ายานลำนี้มันเป็นมากกว่าสิ่งประดิษฐ์ไปแล้วโดยมันเปรียบเหมือนอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่เป็นเพื่อนริกชายผู้ฉลาดแต่โดดเดี่ยวแบบนี้นั่นเอง
Come on, Summer.
Who's Summer? Should I be jealous?
I hope Summer knows what happens to the people you love.
แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับ อันนี้ขอเดานะ เดาว่าที่ริกยังคงขับยานต่อแม้จะมีปืนข้ามมิติแล้ว ก็คงเป็นเพราะเขาคิดถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยแหละ เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มีปืนข้ามมิติเนี่ยเขาก็จะอยู่กับยานตลอดเวลา จนเมื่อมีปืนแล้วเขาก็ยังคงขับยานต่อ เพราะว่าคุ้นกับอะไรเก่าๆนั่นแหละ อีกทางนะครับการขับยานบินไปบินมา ยิ่งขับตอนเมาด้วยแล้วเนี่ยมันโคตรจะฟินสุดๆ ได้เห็นมุมสูงที่ระเบิดนิวตริโนระเบิดตูมตาม ได้เห็นสงครามงูแบบใกล้ๆ ได้เห็นดาวที่กำลังล้างบางในคืนล้างบาปกันอยู่ ไหนจะได้เห็นพระเจ้าต่อยกับมนุษย์อีก โอ้โห ฟินจะตาย เห็นแบบนี้ใครจะไม่อยากมียานอวกาศเป็นของตัวเองบ้างล่ะ จริงไหมล่ะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราไม่สนับสนุนให้ทุกคนเมาแล้วขับนะครับ เพราะพวกเราไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในโลกแบบริกยังไงล่ะครับ นอกจากปัจจัยเรื่องการป่าวประกาศว่าฉันคือคนที่ฉลาดที่สุดไปแล้ว ยานลำนี้ก็ยังเป็นเหมือนเกราะคุ้มภัยให้กับริกเขาด้วย ที่ชัดเจนที่สุดก็ตอนที่เขาขับยานไปบุกรังของ rick prime ถ้าไม่แน่จริงไม่กล้าขับมันเข้าไปหรอก ซึ่งสุดท้ายเราก็จะเห็นจริงๆว่ายานมีส่วนสำคัญอย่างมากในการปกป้องเขากับมอร์ตี้และจะเป็นกำลังหลักในการต่อสู้ด้วย เห็นได้ชัดว่าริกสร้างยานที่มีเทคโนโลยีทรงพลังเอาไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งมันก็จะเป็นได้ทั้งยานผู้กอบกู้และยานผู้ทำลายได้ในเวลาเดียวกันเลย แถมยังมีห้องแลบย่อมๆท้ายยานด้วย ตอนที่ริกกำลังจะย้ายมิติหนีจากมิติโครเนนเบิร์กแบบนี้นั่นเอง
ให้ตายสิเรียกคนติดเชื้อทั้งโลกแล้ว
ใช่ มันแพร่เชื้อไปเร็วมากเลย ตาเก่งกว่าที่คิดนะเนี่ย
นอกจากนี้นะครับในแง่ของการใช้งานจริงอยู่ว่าทั้งยานทั้งปืนข้ามมิติมันมีไว้เพื่อใช้เดินทางเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานด้วย อย่างปืนข้ามมิติเนี่ยเอาไว้ใช้เดินทางก็จริง แต่มันก็พลิกแพลงได้ในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะยิงเรียกสัตว์ประหลาด ยิงเรียกภัยพิบัติ เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นระเบิดมิติก็ได้ คือมันมีทริคเยอะแยะแล้วแต่ผู้ใช้จะใช้งานยังไง ขณะที่ยานใช้เดินทางได้เร็วไม่เท่ากับปืนข้ามมิติ แต่ในแง่ฟังก์ชันการใช้งานมันตอบโจทย์กว่าในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการพิทักษ์ตัวของริก ตรงเนี้ยจะเด่นกว่ามากๆ เราก็เลยจะเห็นว่าเวลาไปที่ไหนที่ไม่รู้จักที่ที่เสี่ยงอันตราย ส่วนใหญ่ริกเขาจะขับยานไป แต่ที่ที่คุ้นเคยอยู่แล้ว เคยไปบ่อยๆ ก็จะเปิดประตูมิติข้ามไปนั่นเอง แถมในเรื่องเชื้อเพลิงนะครับ ยานก็จะใช้ได้ไม่จำกัดจากแบตไมโครเวิร์สด้วย แต่ด้านปืนข้ามมิติเดินทางไวกว่าก็จริง แต่สารเหลวข้ามมิติมันสามารถถูกแฮ็กได้ และสารตัวนี้ก็ใช้แล้วหมดไปด้วย พอจะเห็นภาพกันไหมครับทุกคน ว่าทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันคนละมุม และถึงมันจะคล้ายกันในแง่การใช้งาน แต่ก็มีหลาย ๆ จุดที่ต่างกันเยอะพอสมควรเลย ก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมริกถึงเลือกใช้ยานอยู่บ่อย ๆ ทั้งที่มีปืนข้ามมิติแล้วนั่นเอง ก็หวังว่าทุกคนจะเคลียร์กับประเด็นนี้ในคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับทั้งหมดที่เราว่ามาทั้งคลิปเนี่ยมันอาจจะถูกตัดจบได้ใน 3 วินาทีง่าย ๆ เลย ถ้าริกเขาพูดออกมาเองว่า บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนี้ก็ได้นะ เขาอะแค่อยากมียานไว้เพื่อสนอง need ตัวเองเฉยๆ ก็เท่านั้นเอง คือถ้าริกเขาพูดมาแบบนั้น เหตุผลสั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้ก็ shot feel เราคนดูเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่แกปรับเบาะตาหรือเปล่า
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ สรุปสั้นๆ ได้ใจความคือยาน Space Cruiser นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของริก มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาไปแล้ว ไม่ใช่แค่สิ่งประดิษฐ์ บวกกับฟังก์ชันการใช้งานที่มีไว้เพื่อพลิกแพลงและปกป้องตัวเอง ก็เหมาะแล้วที่เขาจะขับมันไปไหนตอนไหนที่อาจจะมีอันตรายนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ปืนข้ามมิติอาจจะไม่ได้มีตรงนี้ เห็นไหมทุกคน ยานเนี่ยมีประโยชน์สุดๆไปเลยทีเนี้ยก็ถึงตาทุกคนแล้วครับ บอกเพื่อนๆกันหน่อยสิว่าชอบอะไรในยาน Space Cruiser ลำนี้บ้าง และมีประเด็นไหนที่อยากคุยกัน คอมเมนต์มาคุยข้างล่างกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Rick and Morty มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ